สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 30 เมษายน 2568 นะคะ แม่เพ็ญกะกลับมาทักทายสบายดีกับ FC ทางช่องนะคะ หลังจากที่ได้นำเสนอแนวทางรัฐบาลไทยของตาปากน้ำโพนะคะ แล้วก็ของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ให้ไปแล้วเนาะ ส่วนคลิปที่ 2 แม่เพ็ญก็ได้นำเสนอแนวทางลาวพัฒนาของวันนี้เนาะค่ะ ของ 10 สำนักให้ไปแล้วเนาะ ให้เบิ่งให้จบนะคะ FC ว่ามีของอาจารย์ใดแน่ มีของสำนักใดแน่นะคะ ถ้าเบิ่งบ่จบเดี๋ยวจะถามหาอีกเนาะ ส่วนคลิปนี้เป็นคลิปที่ 3 ก็ได้แนวทางฮานอยรวมแล้วก็ฮานอยแยกของเจ็ดสำนักมาแล้วเนาะ ว่ามีของสำนักใดแน่กะถ้าเบิ่งนำกันอยู่ในคลิปนี้ล่ะค่ะ FC จ้า เบิ่งให้จบทุกคลิปนะคะ เพราะว่าแม่เพ็ญจะรวบรวมของทุกอาจารย์มาลงในคลิปแต่ละคลิปให้เนาะ ต้องเบิ่งให้จบทุกๆคลิป บ่ว่าจะเป็นแนวทางฮานอย หรือว่าลาวพัฒนา หรือว่ารัฐบาลไทยนั่นเองเนาะ ส่วนของสี่เซียนตามมาทีหลังนะคะ ตอนนี้ยังบ่ได้มาเด้อจ้ะเนาะ วันนี้คลิปนี้ได้มาทั้งหมดเจ็ดสำนัก ฮานอยรวมและก็ฮานอยแยกนะคะ อ่ะ กะมาเอาฮานอยแยกกันก่อนนะคะ ว่ามื้อนี้ของตาปากน้ำโพและก็ของเขาฝากมาได้ตัวใดแน่ มาฝากมาต้อน FC ทางช่องเนาะ อ่ะ เฮามาเบิงค่ะ <coughs> เฮามาเบิงแนวทางฮานอยแยกของตาปากน้ำโพเนาะ นอยพิเศษตาให้รูดที่ 7 กับ 0 จับคู่ที่ 70 73 00 03 ชุด 3 ตัวบนมี 070 แล้วก็ 703 ส่วนฮานอยปกติให้รูดที่ 3 กับ 6 จับคู่ที่ 32 35 62 65 ชุด 3 ตัวบนมี 365 แล้วก็ 632 ส่วนฮานอย VIP ให้รูด 6 กับ 9 จับคู่ที่ 61 64 91 94 ชุด 3 ตัวบน 694 แล้วก็ 961 นะคะ อันนี้เป็นแนวทางของตาปากน้ำโพเนาะ ฮานอยแยกค่ะ ได้แล้วของตา มาต่อของเขาฝากมากันเลยเนาะ เพราะว่ามื้อนี้คือมื้อตั้งต้นเค้าใหม่ เพราะว่าแม่เพ็ญบ่ได้ลงคลิปให้หลายมื้อเนาะ อันโตเก่าก็บ่ได้มาเทียบให้เบิ่งพร้อมเนาะ ส่วนของเขาฝากมาวันนี้ฮานอยพิเศษให้รูด 1 กับ 2 จับคู่ชุด 2 ตัวมี 10 13 อ๋อ ขอโทษหลายๆ 10 11 20 21 ชุด 3 ตัวบนมี 121 แล้วก็ 210 ส่วนฮานอยปกตินั้นให้รูด 2 กับ 3 จับคู่ที่ 26 27 36 37 ชุด 3 ตัวบนมี 237 แล้วก็ 326 ส่วนฮานอย VIP ให้รูดที่ 3 กับ 4 จับคู่ที่ 38 39 48 49 ชุด 3 ตัวบนมี 349 แล้วก็ 438 นะคะ ได้แล้วก็มาแคปหน้าจอนำกันค่ะ ฮานอยรวม ฮานอยแยกนะคะ ฮานอยแยกของตาปากน้ำโพ แล้วก็เขาฝากมาวันนี้เนาะ นะคะ เฮงๆ ปังๆ มื้อนี้ มื้อสุดท้ายของเดือนนะคะ ให้ FC ทั้งช่องโชคหมาน เฮงๆ แตก 3 ตัวตรงๆ เด้อ มื้อนี้เนาะ ได้มีทุนไว้ลุ้นกับรัฐบาลไทยงวดวันที่ 2 กันนะคะ ได้กันหรือยัง ไปต่อฮานอยรวมกันเลยนะคะ มาค่ะ มาต่อที่ฮานอยรวมของตาปากน้ำโพ วันนี้วิ่งรูดบนล่างให้มา 3 กับ 6 จับคู่มี 30 32 35 37 แล้วก็ 61 62 64 และ 65 นะคะ ฮานอยรวมของตาปากน้ำโพ วันนี้วิ่งรูดบนล่างให้มา 3 กับ 6 จับคู่ให้มี 30 32 35 37 แล้วก็ 61 62 64 และ 65 นะคะ มาต่อที่ของอาจารย์ไสวค่ะ วันนี้วิ่งรูดบนล่างให้ 1 กับ 0 นะคะ จับคู่มี 20 30 60 70 80 แล้วก็ 21 31 61 71 และ 81 วันนี้มีชุด 3 ตัวบนมาฝากก็คือ 150 แล้วก็ 160 ก็จะเป็นเลขฝันหรือว่าเลขชอบส่วนตัวนั่นเองเนาะ ชุด 2 ตัวก็ชอบที่ 50 กับ 60 อย่าลืมกลับด้วยนะคะ 50 60 กลับด้วยค่ะเนาะ บนล่างค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ไสววันนี้เนาะ วิ่งรูดบนล่างฮานอยรวม ให้มา 1 กับ 0 จับคู่ 20 30 60 70 80 21 31 61 71 และ 81 ชุด 3 ตัวบน 150 แล้วก็ 160 เลขชอบส่วนตัววันนี้ก็คือ 50 กับ 60 เนาะ ก็จะเป็นเลขฝันของเพื่อนนั่นแหละเนาะ แคปหน้าจอเด้อจ้ะ ได้หรือยัง ไปต่อนะคะ มาต่อที่ฮานอยรวมของพ่อเกรียง วันนี้วิ่งรูดเด่นที่ 0 1 2 ชุดเน้น 2 ตัวมี 01 02 28 29 07 08 ชุดรองมี 37 46 แล้วก็ 09 นะคะ ฮานอยรวมพ่อเกรียงวันนี้เนาะ วิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 6 1 2 จับคู่ชุดเน้นมี 01 02 28 แล้วก็ 29 07 กับ 08 ชุดรองมี 37 46 และ 09 นะคะ มาต่อที่ของแม่ลิ้วพารวย สำหรับของแม่ลิ้ววันนี้วิ่งรูดบนล่างให้มา 7 กับ 8 ชุดเน้น 2 ตัวมี 78 57 08 69 แล้วก็ 85 ส่วนชุดรองมี 52 56 74 และ 81 นะคะ อันนี้เป็นของแม่ลิ้วพารวยเนาะ วิ่งรูดบนล่างวันนี้ให้มา 7 กับ 8 ชุดเน้น 2 ตัวมี 78 57 08 69 85 ชุดรองมี 52 56 74 และ 81 นะคะ แคปหน้าจอของแม่ลิ้วและพ่อเกรียงนะคะ วันนี้ฮานอยรวม ได้แล้วไปต่อเนาะ มาต่อที่ของสุดใจพารวยนะคะ สำหรับของสุดใจพารวยวันนี้วิ่งรูดบนล่างให้มาที่ 3 เม็ดเดียว จับคู่ที่ 37 38 39 แล้วก็ 67 68 69 นั่นเองค่ะเนาะ แนวทางฮานอยรวมของสุดใจพารวย วันนี้วิ่งรูดบนล่างให้มา 3 เม็ดเดียว จับคู่ 37 38 39 67 68 แล้วก็ 69 นะคะ มาต่อสุดท้ายท้ายสุดนะคะ มาปิดคลิปด้วยของพ่อหมอดูเลขเด็ดนะคะ ฮานอยรวมวันนี้ พ่อหมอดูเลขเด็ดให้มาวิ่งรูดบนล่าง 5 กับ 6 จับคู่ 51 52 54 61 62 และ 64 นะคะ เหมือนเดิมเนาะ หกคู่เหมือนเดิมค่ะ วิ่งรูดบนล่างให้มา 5 กับ 6 จับคู่ที่ 51 52 และ 54 61 62 และ 63 นะคะ เออ บ่แม่นเนาะ 61 62 และ 64 เว้าผิด <laughs> มันสิออก 63 บ่ค่ะ FC หลงหน้าหลงหลัง อ่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ สำหรับฮานอยรวมและฮานอยแยกทั้งหมด คลิปนี้ได้ไปเจ็ดสำนักด้วยกันนะคะ ตาปากน้ำโพ เขาฝากมา แม่ลิ้วพารวย อาจารย์ไสว พ่อเกลี้ยง สุดใจพารวย แล้วก็พ่อหมอดูเลขเด็ดนะคะ ส่วนคลิปต่อไปนะคะ จะเป็นลาวและฮานอยของสี่เซียนนะคะ ถ้ามาแล้วจะรีบลงให้ทันทีเลยเด้อค่ะเนาะ ก็ลาวก็จะมีของหมอดูเลขเด็ด แล้วก็มีของลุงโชคดี แล้วก็สี่เซียนนะคะ เป็นคลิปต่อไปเนาะ แล้วก็จะมาต่อฮานอยของสี่เซียนอีกด้วยเนาะ ถ้าเบิ่งก่อนว่าอันใดมาก่อนกันนะคะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะลงตามนั่นแหละเนาะ อ่ะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันยกช่องนะคะ กับแนวทางฮานอยรวมและฮานอยแยกของเจ็ดสำนักวันนี้ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ ทั้งผู้ให้และผู้รับนะคะ คลิปนี้แม่เพ็ญก็จะขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ